รดน้ำขอพรศิลปินแห่งชาติในวันนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับและพบ
แม่ค่ะปีนี้เป็นอีกปีหนึ่งที่มาให้พรค่ะกับทางกระทรวง
ใช่ค่ะ
กันใหม่
วัฒนธรรมเป็นยังไงบ้างคะ
ในปีถัดไปนะครับสวัสดีครับ
ก็รู้สึกดีใจนะคะที่แม่ได้มีโอกาสได้มาส่งเสียงจากสื่อเท่านั้นค่ะที่จะทำให้คนรู้ว่าแม่ยังมีชีวิตอยู่
สวัสดีค่ะ
และก็ได้อวยพรให้กับพี่น้องทั่วทั้งประเทศไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางภาคอีสานท่านเคยให้ความรักกับแม่มา อวยพรปีใหม่ของไทยเรานะคะขอให้คุณพ่อคุณแม่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรของลูกๆสิ่งใดที่ท่านทำสิ่งใดที่ท่านคิดขอให้จงสำเร็จผลลูกๆก็เหมือนกันนะคะเราโตมีหน้าที่การงานที่ดีเพราะพ่อแม่ส่งให้เรามาเป็นคนดี เรียนจบมีความรู้ก็เพราะพระคุณของพ่อแม่ ถึงเวลาถึงปีก็ไปหาพ่อแม่นะคะพรได้จากพ่อแม่มานั้นไม่สูญหายไปไหนค่ะจะติดตัวเราไปจนชั่วชีวิตถึงลูกถึงหลานและบรรพบุรุษท่านสร้างอะไรไว้ไม่ว่าประเพณีอะไรขอให้ลูกหลานสืบสานต่อไปชั่วชีวิตคู่กับประเทศชาติตลอดไปค่ะแม่ขอกราบขอบสื่อมากๆนะคะที่ได้มีวันนี้ให้กับแม่ค่ะขอบคุณ
แม่ขออัปเดตสุขภาพนิดนึงค่ะตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะแม่
ปีนี้แม่85 ปีแล้วนะคะก็จะอยู่รับใช้อุทิศตนเพื่อช่วยสังคมและส่วนรวมไปจนกว่าแม่จะหมดลมหายใจยังรักและคิดถึงประชาชนทั่วทุกภูมิภาคที่ให้แม่ผ่องศรีมีวันนี้ค่ะ
ค่ะ แม่พองค่ะแม่ยังเป็นแบบว่าแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นหลังเรื่อยๆค่ะแม่รู้สึกยังไงบ้างคะตรงนี้
ก็ต้องอย่าท้อนะคะถ้าหากเราท้อแล้วเราถอยเราก็จะไม่ได้วันนั้นและของที่เรารอคอยอยู่ข้างหน้าเราต้องก้าวไปถึงจุดนั้น ความสำเร็จไม่เกินไกลเกินเอื้อมถ้าหากเราท้อแล้วไม่ถอย
แม่ค่ะทุกวันนี้แม่ยังแบบว่าร้องเพลงทุกวันหรือว่ายังไงบ้างคะ
แม่ไม่ได้ร้องค่ะตอนนี้แม่อุทิศตนช่วยเหลือสังคมตั้งแต่อายุ60 ปีแล้วค่ะจะไปช่วยงานบวชงานแต่งงานขึ้นบ้านใหม่หรืองานวันเกิดหรืองานหาเงินเข้าช่วยวัดนะคะเพราะแม่สิ้นลมหายใจก็เอาอะไรติดตัวไปไม่ได้สร้างบุญสร้างกุศลไว้จะติดตัวเราไปจนตาย
แต่บทเพลงของเราก็ยังเป็นอมตะอยู่เนาะถึงวันนี้
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ก็เป็นความภูมิใจอย่างหนึ่งไหมคะแม่
ภูมิใจค่ะที่ภูมิใจไม่ใช่ภูมิใจเพราะตัวเรานะคะภูมิใจเพราะประชาชนให้ความรักกับแม่แล้วเราก็ต้องซื่อสัตย์และมีสัจจะให้กับตัวเราด้วยไม่อย่างนั้นประชาชนและแฟนเพลงหรือสื่อมวลชนก็จะไม่เชื่อใจเราเลยสัจจะเรายังไม่มีแล้วเขาจะเชื่อเราได้ยังไงฉะนั้นสัจจะคำนี้นะคะอย่าทิ้งให้ติดตัวเราไปจนตายเราจะรักประชาชนรักสื่อรักคุณพ่อคุณแม่รักผู้มีคุณตลอดไปจนกว่าแม่จะสิ้นลมหายใจค่ะ
ขอบคุณค่ะ